หลายคนมาถามนะคะว่าเราจะเจอตัวเองได้ยังไง วันนี้เลยเอาเทคนิคที่แต้มเอาไปใช้กับเด็กๆมาฝากกันค่ะ เทคนิคแรกนะคะก็คือ คุณเก่งเรื่องอะไรนะคะ คุณเก่งเรื่องอะไร สามารถบอกมาได้ไหมว่าคุณเนี่ยเก่งเรื่องอะไรที่สุด ไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดในชั้นเรียน แค่เก่งมากกว่าเมื่อวาน เก่งมากกว่าปีที่แล้ว เก่งขึ้นกว่า สิบ ปีที่แล้ว ห้า ปีที่แล้ว นี่ก็คือความเก่งของคุณที่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ข้อที่สองค่ะ ก็คือบางคนน่ะ เด็กบางคนก็ไม่รู้จริงๆว่า เอ้ย ฉันเก่งอะไร ฉันไม่รู้ อ่ะ แต่ก็เลยให้เด็กเนี่ย ช่วยกันบอกเพื่อนๆในห้องเรียนว่า เพื่อนเนี่ยเก่งเรื่องอะไร ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปใช้ก็ไปถามคนสนิทหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวที่รู้จักคุณก็ได้ว่า เอ้ย เธอ เธอคิดว่าฉันเนี่ย ทำอะไรเก่ง เออ หรืออาจจะริดออกมาจากสิ่งที่คุณเนี่ยอยากรู้ก็ได้ สิ่งที่คุณอยากจะเรียนรู้ข้อที่สามนะคะ สิ่งที่คุณอยากจะเรียนรู้ต่อไปนี้ หรือว่าสิ่งที่คุณอยากที่จะ ค้นหาคำตอบจากมัน อันนี้ก็เป็นการที่คุณสามารถเจอตัวเองได้เหมือนกันนะคะ เทคนิคที่สี่ค่ะ ก็คือให้คุณเนี่ยนึกหรือว่าจินตนาการให้ออกว่าอีกห้าปี หรือว่าอีกสิบปีเนี่ย คุณจะทำอะไร ชีวิตคุณเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน คุณกำลังทำอะไรอยู่ในณตอนนั้น สิบปีข้างหน้า ห้าปีข้างหน้า ถ้ายังนึกไม่ออกมาข้อที่หกเลยค่ะ นึกว่าช่วงเวลา ช่วงเวลาไหนที่คุณรู้สึกดีที่สุดนะคะ ช่วงเวลาไหนที่คุณรู้สึกว่ามันดีที่สุดในช่วงชีวิตที่ผ่านมา อ่ะ ช่วงเวลาที่คุณทำอะไรอยู่ตอนนั้น ข้อต่อมาค่ะ ให้ลองบอกชื่อบุคคลที่รู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้คุณเนี่ยห้าคน ลองบอกชื่อบุคคลที่คุณรู้สึกว่าชื่นชมเขา หรือว่าคนคนนี้เป็นแรงบันดาลใจให้คุณประมาณห้าคนค่ะ ลิสต์ออกมาค่ะ ว่าคุณชอบใครห้าคนนี้ที่เป็นแรงบันดาลใจแล้วคุณอยากเป็นเหมือนเขา ข้อต่อมาค่ะ ให้คุณบอกว่าคุณต้องการอะไรน้อยลงในชีวิต อ่า ต่อมา คุณและคุณต้องการอะไรเพิ่มขึ้นในชีวิต และนี่ก็คือคำถามที่คุณเนี่ยเอาไปตั้งเพื่อถามตัวเองนะคะ ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าคุณเนี่ย จะต้องทำอะไรนะคะ มีแค่คุณเท่านั้นที่จะเป็นคนกำหนดชีวิตของตัวเอง เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนเลือกสิ่งนั้นนะคะ แต่จะสอนเด็กๆเสมอว่า เราคือผู้กำหนดโชคชะตาของเราเอง ทุกคนเกิดมาเพื่อเป็นผู้เลือก ทุกคนโตขึ้นมาเพื่อเป็นผู้เลือก เรามีสิทธิ์เลือกสิ่งดีๆให้กับชีวิตเรา เราสามารถเลือกสิ่งที่เราอยากเป็นได้ค่ะ อันนี้เป็นข้อที่สำคัญมากเลยนะคะ จะบอกว่าคุณไม่สามารถหาตัวเองเจอแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ทีแรก แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ทีแรกมันก็ดีนะคะ เราเนี่ยจะเจอตัวเองที่ใช่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ บางทีเราชอบสิ่งนี้อยู่ เราลองทำมันแล้วอ่ะปรากฏว่าทำไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะเราก็เปลี่ยน เราก็สามารถเปลี่ยนแล้วก็ไปเจออันที่ใช่อันใหม่ แล้วก็ทำมัน ทำมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ บางทีมันไม่ใช่อีกเราก็แค่เปลี่ยนอ่ะและสุดท้ายเราก็จะเจอตัวเองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่ะ มันอาจจะไม่ได้บางคนอาจจะไม่ได้มีแบบว่าเจอตัวเองที่ใช่เป๊ะเลยตั้งแต่ครั้งแรก เราอาจจะเริ่มทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะเจอตัวเองที่ใช่ในอันต่อไปในเวอร์ชั่นต่อไปก็ได้ ทำหนึ่งเพื่อเจอสองอย่างนี้นะคะทำหนึ่งเพื่อเจอสองคืออะไร ก็คือเหมือนเราเริ่มลองทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะเจอตัวเองในเวอร์ชั่นที่สอง ในเวอร์ชั่นที่สาม สี่ แล้วก็สุดท้ายเวอร์ชันสุดท้ายที่เราอยากเป็นนะคะอ่ะเอาเทคนิคพวกนี้ไปใช้นะคะ เชื่อว่าคุณจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ